ไว้เอ๊ะ ไปไปอยู่ไหน อยู่ยัง ว่า ไปอยู่ไหนไปอยู่ไหนครับ ไป ไปเที่ยว ครับ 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 ไปค่ะไปค่ะ นี่ไงว่าไงครับ ครับ ครับครับไปค่ะ เหนื่อยนะเหนื่อยยัง อยู่ยังครับครับ ไปอยู่นะครับ ไปอยู่นะครับ เหนื่อยนะ เหนื่อยนะอยู่ยังครับ ครับ ครับค่ะ ไปครับ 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 นี่ไงก็ไงครับ กินน้ำจีบกับกล่องปะนะครับครับ เดี๋ยวจะได้ได้โอ้โอ้ยติดต่อทำไมเนี่ยทำไมเนี่ย เป็นไรก็จะเป็นไร ว่า ไปครับ ก็แบบว่าไงครับ ก็อยากก็อยากออกไปเที่ยว ว่าก็ไปไปครับ ก็อยากไปอยากไปเที่ยวโอ้โอ้โอ้